ยินดีต้อนรับสู่ Auto Brute วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับยานเกราะล้อยางที่เป็นหนึ่งในกำลังสำคัญของกองทัพไทยในปี 2026 นั่นคือ V150 Commando ยานเกราะล้อยางรุ่นนี้มีความเป็นมาที่ยาวนาน และยังคงถูกใช้งานอยู่ในภารกิจที่หลากหลายทั่วประเทศ ด้วยการปรับปรุงและดัดแปลงให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมและยุทธศาสตร์ของไทย V150 จึงกลายเป็นเครื่องมือที่เชื่อถือได้ในภารกิจทั้งด้านความมั่นคงภายในและป้องกันประเทศ V150 Commando เป็นยานเกราะล้อยางขนาดเบาที่ผลิตโดยบริษัทคาดิลแลกเกตแห่งสหรัฐอเมริกาถูกออกแบบมาให้มีความคล่องตัวสูง ใช้งานง่ายและสามารถใช้งานได้ในทุกสภาพภูมิประเทศ กองทัพไทยเริ่มจัดหายานเกราะรุ่นนี้เข้าประจำการตั้งแต่ช่วงปลายทศวรรษที่ 1970 และตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาได้มีการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องเพื่อยืดอายุการใช้งานและเพิ่มขีดความสามารถของยานพาหนะ โครงสร้างของ V150 Commando เป็นแบบโมโนคอกทำจากเหล็กกล้าหอนาที่สามารถต้านทานกระสุนปืนกลเบาและสะเก็ดระเบิดได้ ภายในสามารถบรรทุกกำลังพลได้ประมาณ 8 นายรวมถึงคนขับและพลยิงตัวรถมีระบบขับเคลื่อนแบบ 4x4 ทำให้มีความสามารถในการเคลื่อนที่ในภูมิประเทศที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นถนนลาดยางสนามหญ้าหรือแม้แต่พื้นที่โคลนลึก หนึ่งในจุดเด่นของ V150 Commando ที่ยังทำให้มันยังคงได้รับความนิยมในกองทัพไทยคือความหลากหลายในการใช้งาน โดยโครงสร้างของรถสามารถปรับแต่งให้เหมาะสมกับภารกิจต่างๆ เช่นรุ่นติดตั้งปืนกลขนาดหนักนิ้วรุ่นติดปืนครก 81 มิลลิเมตร หรือแม้แต่รุ่นลาดตระเวนที่มีระบบสื่อสารพิเศษ V150 จึงไม่ใช่แค่เพียงรถหุ้มเกราะธรรมดา แต่มันคือตัวกลางที่ทำให้กองกำลังภาคพื้นดินมีความคล่องตัวสูงในภารกิจทั้งเชิงรุกและรับ ในปี 2026 กองทัพไทยได้ดำเนินการปรับปรุงยานเกราะ V150 ให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้น โดยการติดตั้งระบบสื่อสารดิจิทัลใหม่ ระบบกล้องวงจรปิดรอบคันเพื่อเพิ่มความปลอดภัยและความสามารถในการตรวจการ รวมถึงการปรับปรุงระบบเครื่องยนต์ให้ประหยัดน้ำมันและเพิ่มกำลังแรงม้า เครื่องยนต์ดีเซลรุ่นใหม่ที่ใช้สามารถให้กำลังได้มากถึง 260 แรงม้าทำให้รถสามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงสุดถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและประมาณ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในพื้นที่ทุรกันดาร สำหรับอาวุธที่ติดตั้งอยู่บน V150 Commando รุ่นล่าสุดในไทยส่วนใหญ่จะเป็นป้อมปืนขนาดเล็กที่ติดปืนกล N2 Browning ขนาดนิ้วพร้อมด้วยปืนกลร่วมแกนขนาด 7.62 มิลลิเมตร ทำให้สามารถรับมือกับภัยคุกคามในระดับต่ำถึงกลางได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังสามารถเพิ่มการติดตั้งอาวุธเสริมอย่างเครื่องยิงลูกระเบิดอัตโนมัติหรือจรวดนำวิถีต่อต้านเกราะหากจำเป็น กองทัพไทยยังได้มีการใช้ V150 ในภารกิจลาดตระเวนชายแดนภารกิจควบคุมฝูงชนและภารกิจด้านความมั่นคงภายในเนื่องจากความคล่องตัวสูงของยานเกราะคันนี้ทำให้สามารถเคลื่อนกำลังไปในพื้นที่ที่ยานเกราะหนักไม่สามารถเข้าถึงได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ยังเป็นที่นิยมในกองกำลังตำรวจและหน่วยงานพิเศษอื่นๆของไทยโดยมีการดัดแปลงตัวรถเพื่อให้เหมาะสมกับภารกิจเฉพาะด้าน เช่นรุ่นป้องกันการก่อการร้ายในเขตเมือง หรือรุ่นสำหรับใช้ในการกู้ภัยภาคสนาม การดูแลรักษา V150 Commando นั้นไม่ซับซ้อนมากนักเนื่องจากชิ้นส่วนจำนวนมากสามารถผลิตภายในประเทศ หรือดัดแปลงจากรถยนต์เชิงพาณิชย์ทั่วไปได้ทำให้มีต้นทุนในการซ่อมบำรุงต่ำเมื่อเทียบกับยานเกราะสมัยใหม่รุ่นอื่นๆ จุดนี้เองที่ทำให้ V150 ยังคงถูกเลือกให้ใช้งานต่อเนื่อง แม้จะผ่านมาหลายสิบปีแล้วก็ตาม แม้ว่ายานเกราะ V150 Commando จะมีอายุการใช้งานยาวนานแต่ก็ยังถือเป็นกำลังรบสำคัญของไทย โดยเฉพาะในภารกิจที่ต้องการความเร็วในการตอบสนองและความคล่องตัวในระดับสูง อย่างไรก็ตามในอนาคตกองทัพไทยมีแผนที่จะจัดหายานเกราะรุ่นใหม่เพื่อมาทดแทน V150 บางส่วนโดยยังคงใช้ V150 ในภารกิจรองที่ไม่จำเป็นต้องใช้เทคโนโลยีล่าสุดมากนัก ซึ่งถือเป็นการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ V150 Commando จึงไม่ได้เป็นเพียงแค่ยานเกราะล้อยางเท่านั้น แต่มันคือหนึ่งในสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งและความยืดหยุ่นของกองทัพไทยที่สามารถปรับใช้เทคโนโลยีจากต่างประเทศให้เหมาะสมกับลักษณะเฉพาะของประเทศเราได้อย่างชาญฉลาด ยานเกราะคันนี้ได้พิสูจน์ตัวเองในสมรภูมิหลากหลาย ทั้งภารกิจรักษาสันติภาพภารกิจชายแดนและการช่วยเหลือประชาชนในยามวิกฤต นี่คือเรื่องราวของ V150 Commando ในปี 2026 ของไทยที่ยังคงยืนหยัดเป็นหนึ่งในหัวใจของกองกำลังภาคพื้นดิน หากคุณชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม Auto Brute เพื่อรับชมเรื่องราวเกี่ยวกับอาวุธและยานพาหนะทางทหารอีกมากมาย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ